อุทยัพพยญาณนิเทศ ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรปรวนแห่งธรรมส่วนปัจจุบัน เป็นอุทยัพพยานุปัสสนาญาณอย่างไร รูปที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งรูปนั้นเป็นอุทยะ ความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรปรวนเป็นวยะ ความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้เป็นอนุปัสสนาญาณ เวทนาที่เกิดแล้ว สัญญาที่เกิดแล้ว สังขารที่เกิดแล้ว วิญญาณที่เกิดแล้ว จักษุที่เกิดแล้ว ละถึง ภพที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งภพนั้นเป็นอุทยะ ลักษณะความแปรปรวนเป็นวยะ ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้เป็นอนุปัสสนาญาณ ละถึง พระโยคาวจรเมื่อพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์ ย่อมพิจารณาเห็นลักษณะ ยี่สิบห้า ประการ เมื่อพิจารณาเห็นความเสื่อมไปแห่งเบญจขันธ์ ย่อมพิจารณาเห็นลักษณะ ยี่สิบห้า ประการ เมื่อพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งเบญจขันธ์ ย่อมพิจารณาเห็นลักษณะ ห้าสิบ ประการ